แล้วบางอันตัวนั้นกวดไปใส่เงินบางอันมันเห็นยังเห็นส่วนปูนอยู่นำ
เออเรายังสิคืออยู่ตัว
แม่ กวดใส่แล้ว กี่ดอกสีพวกนี้ ว่าทางลุ่มมันว่าอาจจะเป็นสีตัวอื่นอยู่แล้ว ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เบิดช่วงชุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยที่หนึ่งก็ช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยพี่น้องเนาะคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมกะ มื้อนี้อากาศก็อยากหนาวแน่พี่น้องมันลมเนาะ มันลมเพราะว่าฝนตกมื้อเช้านี้พี่น้องเนาะฝนตกมื้อเช้านี้ก็ถือว่าแถวนี้บ่แห้งปานใดอยู่พุ่นแห้งเติบทางมา ทางบ่าวเวียงคิดว่าสิบ่ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ อากาศอยู่แคมป์หนองพี่น้องไงเนาะ อ่าทาง ชาวบ้าน เพิ่นกินน้ำ <laughs> เพิ่นกินน้ำสางอยู่ตรงนั้นน่ะพี่น้องอยู่อยู่ก้นหนองอะ จนน้ำหนองจนบกลงได้เติบคือน้ำบกนี่บ่แม่นนั่นนี่ได้พี่น้องเอ้ยมันซึมลงน้ำสางหันชุเพิ่นก็พากันตักกันเมื่อกินเนาะ ก็ถือว่าเติมหนึ่งเติบพี่น้องเนาะ พอเวียงเข้ามาอัปเดตอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องลาวเนาะเพื่อให้ที่ว่าเฮาแบ่งเวียกแบ่งงานให้ทางผู้ช่วยเฮ็ด อ่าเฮ็ดงานกับ ทางน้องจ้อยเนาะกับทางอัน อ่า เขาอัน น้องดาวให้เพิ่นเฮ็ดในส่วนแก้ไขในเรื่องของน้ำ อ่าในส่วนที่อ่าสีก็ยังแจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้อีกไว้อีกคือเก่าเนาะเพราะว่ายังยังสิได้ซื้อ อ่าสีของแท้มาใส่ใหม่อยู่เนาะเพียงเนาะ ว่าตัวที่เฮาว่าเวียงซื้อมาทานี่ อ่า ก็ เป็นสีอันน่าจะเป็นสีลาวนี่แหละพี่น้องเนาะเพราะมันมีตรงสีลาวแต่เพิ่นแนะนำเห็นในเรือนของเพิ่นก็แบบคืออ่าเฮาทาถ้ามันบ่ถูกฝนเนาะพี่น้องแบบนี้เฮาเลี้ยวเข้าไปเรือนน้องดาวนี่ตัวมันสิบ่ถูกฝนนี่ มันสิงามเลยเนาะพี่เนาะ แล้วก็เลยอยากเข้ามาลองเบิ่งเนาะพอลองเบิ่งเนี่ยมันบ่ได้ผลแล้วก็ แต่ว่าสิซื้อใหม่หั้นแหละพี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี เนาะอย่าฟ้าวดราม่ากันเด้อพี่น้องเนาะ จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เข้ามาก่อน อ่าเติ้นหนาวซ้ำมื้อนี้ อากาศ ตกอ่าเพื่อเททางนั้นแล้วเพื่อให้ทางเขาอัน ผู้ช่วยผู้หยังเขานี่ยุ่งขึ้นไปนี่ก็ยังเหลือก็สิบ่หลายหรอกพี่น้องตอนแรกคิดว่าสินั่น อืม <laughs> ปลูกพากันกินมาชัง เออ สบายดีเด้อ
สบายดี
อืม โนด
กินขนมกันเด้อ
สมม่วงเอามาทางไหนอีกม่วงบัด หม่องเก่า หม่องเก่าเจ้าเดิมบ่
บ่แม่นดอก
เจ้าใหม่
เจ้าไม้แบบนี้ใหญ่แบบนี้
อืม อื
เอานะบ่
อ่ากินก่อนกินก่อน
ผ่าให้อีก
จะต้มไก่บ่น มันบ่แพ้แต่ต้มดีบ่น่ะ อ๋อว้าวบ่แพ้แต่ต้มมาดิ
แล้วมันแพ้แล้วต้องกิน
มันชนะก็แล้วต้มนะ
ปลา
นั่นแหละมามันแพ้ ถ้ามันชนะชื่อให้มัน
เนาะ
มันบ่แพ้ไปเนี่ยอย่าไว้ให้สั่ง
เบ้าหยอกไปชื่อรถเป็นอะไรอันนี้ ได้กินต้มไก่เท่านั้นแหละเฮา <laughs> ตัวไรบ่แพ้ต้มเลอะหรอต้มมาดิเนาะ ใช้สร้างพูดบ่ได้กินบ่ซะ กินละ
เพิ่น ข้าวปลา ข้าวปลาปูนเพิ่นยาปูนเพิ่นแกล้งกินแล้วชาวคำ
อืม โอ้หมากใหญ่อันนี้บัดนี้เนาะ มื้อนั้นยังหมากน้อยอยู่มื้อ อืม
ไม่หูสุกอ่ะ เด็ก แม่นอะไร พออันเดียวหั่นละ เดี๋ยวจะไปบ่มมันยังอีกมันชุกพอแห้งแล้วนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งทางช่างพุทธตีปูนก่อน เดี๋ยวสิมากินเนาะ <coughs> เนาะพี่น้อง ถ้ามันบ่ถึกฝนถึงหยังนี่ถือว่า งามเลยเว้ยสีนี่นะ แต่ว่ามันโดนฝนบ่ได้ บ่ถึกฝนถึงหยังนี่คือว่างาม เข้มขึ้นสีครับ น้ำบ่ เอาน้ำบ่ น้ำบ่
น้ำน้องจ้อยคุณบ่
นำนำมะดาวก็ได้
น้ำจะหมดละ
นั่งแล้ว เปิดก็ได้เปิดก็ได้เนี่ยมาตักรถ เดี๋ยวกินใจเปล่าไปคุณบอก มาตัก จะดูเข้าเข้าไปเพิ่นค่อย
เออเปิดอยู่หั่นแล้วเปิดมาโลดเอาสายมันนี่ สายใกล้ๆนี่ เปิดมาโลดแหละ นี่ อ่ะ ใช่แหละบ่มันมีน้ำนะมันจะง่าย ใช่คือบ่ได้มา บ่เปิดบ่เจ้าได้เปิดบ่
อ่ะไปให้ตักเอา
ตักเอาบ่ เฮ้บ่พอไปจ้ะ เฮ้ขึ้นหน่อยแท้
พอแล้วพอพอละ เดี๋ยวเอาตีก่อนพอได้มันแห้งจะใช้ ไม่ได้ ไม่ได้ มาไว้ ใส่เนาะ นี่ โอ้ย เจ๊เจ๊อะไรเจ๊
คนห้ามออกแล้วนี่
เอาแนวตันมาเนี่ย เออเอานั่นแหละตัน
มันชาตาเลย ถึงแม่อะไรมันซื้อนั่นข้างเลย
<laughs>
อ้าวถือกระล้างแล้วบอกมันจะเทียนได้ยัง
เออบ่ได้จังนั่นดอกนะ
มันแข็งแล้วก็ล้างใหม่
อ่ะ
มันที่คนที่
<laughs>
โอ้ยมันจะถึก
อะไร
เอาแน่ก้อนหินเนี่ยโคโลนะ
เออมันระบาด
เอานั่นไปบัด ทำเหลี่ยมเราปาดขวดมาโดยแต่ทาง
สามเหลี่ยมจะไม่ใช่
น่าสมัคร
เล่น เล่นตัวนี้เลย ตัวสั้นตัวยาว ตัวใหม่นะข่อยยังบ่ให้ใช้ตัวนั้นมันไว้ตั้งเทื่ออยากจับเหลี่ยมจับหยังแล้วบ่ได้บัด นั่น
ได้ปะคะ ได้แล้วบ่ อ่ะมาเอาบัตรเลย
อืม ตัดไปเลยบัด
ได้
แต่ตัวนี้แล้วก็มีมาแป้นต่อก็จังเฮ็ดต่อลงไปนี้ ลงไปนี้
เพื่อน
อืม
งามแคบเลย
อืม อืม อืม
เอาไปก่อน
กวดไล่ไล่ไล่เบิ่งนะครับนั่นน่ะ มันบ่งใดมันนั่นเราเอาปูนมาโรยแบบขัดนั่นเลยก็ได้ช่างพุทธ ปูนมาใส่ ตรงหม้องใดมันบ่เต็มมันนะ
โอ้ก่องามใจคุณเรา
อืม
แต่ยังจะขึ้นเนาะ เอ้ยเหลือ
แล้วว่างั้นตัวนั้นกวดไปใส่งั้นบางอันมันเห็นยังเห็นส่วนปูนอยู่นำ
เออแล้วยังจะคืนนี้ตัว
แม่ กวดใส่แล้ว
ไปกวดกลับไป
ตรงนี้ ปางนี้ออกมาใส่กับชนตัวนี้แล้วเด้อ ชนตัวมันชุดตัวนี้ เองจะมามาใส่ชนตัวบางชุดตัวจุ่มตากันเปื้อนตัวนี้
นั่นนะวะ
อันนี้เอาสดนี่เลยปะ
เออเอาชนนะมันจะงามเลย ใส่ชนออกมาเลย ไปใส่ชนตัวนั้น แล้วเราจังอ่าให้มันแห้งมันยังนะเขาจะล้างน้ำปลาออกแล้วจังเอาสีลงใหม่ มันมันล้างออกกี่ดอกสีพวกนี้ พอทางดุมมันพออาจจะเป็นสีตัวอื่นอยู่แล้ว อืมทางนี้กับพี่น้องขึ้นแล้วทางนี้ก็ ขึ้นแล้ว
อ๋อ งานไป
ทุบแล้วทุบมันไปทุบ ทุบมัน ขี้ปูนมันมันหยาดลง
ใช่ปูนไปหาสอบบ่
ฮะ
ใช่ปูนไปหาสอบดิ
หก
หกบ่
แม่ หกลูก หกตอบ
ปูนแดงครับเนาะแม่นบ่
แม่ ใส่ปูนแดงไปหก
ใส่ปูนแดงเลยเนาะ
หกศอก เป็นพวกขี้ปูนมันยังนี่เขาทับออกเบิด มันเขาปรับง่าย มือ ตรงนี้ได้เสียกสูงเนี่ย ไปสะเนี่ย คำมันคำมันกล้าว่ามันคำกับมันบ่ฮอดก็เอาประมาณ ซ้ำนี่ประมาณสองโศกมันยังนี่ก็เมื่อยก็เช้าเมื่อย
เออ
เมื่อยก็ยา ช่วยไปหาแนวทับ เด้คนตีน้องจ้อยไปหาไกลแท้
ไม่ได้เราตรงนี้
ฮะ
ได้
เอาเล็กเด็กมันแฉลงตัวนั้นได้ใช่น้องจ้อย
แรงอะไรนี่ใช่
แฉลงตัวใหญ่มันหนัก
อยู่เรือนมึง
ไม่ใช่มันสิพ่ง
ฉางก็เบิ่งดูหรอ
พ่งขาตาเจ้าได้เจ้าโคกไกลๆ อย่ามันพ่งใช่เอาเล็กแฉลงก็ได้ล่ะ
ไปไปเบิ่ง
เล็กแฉลงมา มันยานมันพ่งขาตาเนาะ
แม่น
มันแข็งนะขี้ปูนมันตกลง
แพงจะได้นี่นะ
ปูนมันสิตกลง
มันไม่ได้หนาไม่ได้บางเด้อ ตอนตีเอามันไม่อยู่หรอก
แม่นหั่นแหละ
อ้าวเสียงมันหนาเลย
มีแต่ <coughs> วันเลิกงานเลิกหยังก็ให้น้องลาวฮักชาและเป็ดไก่ โอ้ กำลังอัน ต้มไก่ กำลังลกขนไก่อยู่ทาง อืม กระทาอยู่โรคมันหนาว ไปเพิ่นเลิกเพิ่นหยังก็ฮักชาเด้อน้องดาวเด้อ อ่าฮักษาเป็ดไก่นะอย่ามันไปเหยียบ อ่าบัดเพิ่นเลิกเพิ่นหยังไล่มันพยายามไล่มันออกก่อน ฮะ เอาไปบ่ได้ไก่เจ้าน่ะ นี่ไก่ไผฉัน อ่า แล้วก็ให้เพิ่นเอิ้นไปให้เพิ่นเอิ้นเกลือไปเพราะว่าตอนแรกนะเฮาไล่ออกแต่ปิดประตูไว้ อย่าพยายามบ่ให้มันเข้ามา อย่ามันไปเหยียบกันเปื้อนมันจะเป็นรอย บ่ได้สิว่าสร้างเฮ็ดบ่ดี แต่เฮานะ แล้วจังให้เป็นนะ เป็ดไข่ดอกเป็ดมันบ่รื้อปานใดดอกเป็ด
อยู่ที่ยังขนาดสิคนเพื่อนน้องดาวไปแล้วบ่บัด
อืม ทางนี้สินั่นอยู่พี่น้องเนาะ
สิคนเพื่อนไปแล้วนี่เบิ่งเบิ่ง
อืม ตึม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  ออกกำลังกาย
เอออยู่คือน้องดาวไปเถอะ
อืมโหเสียงตึมตึมเนาะคอยก็
สบายดี
นั่น
แข็งเนาะ
ระวังเดี๋ยวยันพ่งเข้าตานะ
บ่ บ่ให้ถามถึงเลยเรื่อง แข่งอะไรเนาะ
มันไม่ได้เมื่อยมันเฮ็ดคือเจ้าได้อันใดเอ้ย มันเบาๆหนึ่งกะเฮ็ดคือนักคือหนานี่โอ้ย
โอ้ ยมาลองมึงเด้
ลองแม่ว่าจิตลองแม่ลองแม่
ลองมึงลองมันนะ
ลองแม่
เฮ็ดคือเมื่อยนี่บ้าง
ลองแม่
มาลองบ่ฮู้เด้อ
เฮ็ดคือเมื่อยนี่
มาลองมือได้เนาะผู้ช่วยเนาะ
นี่นี่นี่โน่นนี่เด้อโน่นนี่เด้อ
อันนี้บ่
พี่นู่นนี่ให้ว่าจิตนะนู่นนี่นู่นนี่
ฮะ
บ่ให้โน่นนี่ก่อน
ว่าจิต
อันนู้นนี่ก่อนบ่
จับให้
เฮ็ดคือเมื่อยจ้ะ โอ้
ยังได้
เออ
เข้าใจได้เลยแม่น
บ่ยืนแคบแคบแม่แม่
ฮะ ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่โ
เออ
น
อ้ยเนาะ
เออ
โอ
ฮัก
เออ้
คักดีพี่น้องเลย
ปูนเป็นเท่าไรอันชอบนะเพิ่น้เฮ็ดเฮียลงนี่นะ
โอ ตัว
ฮักฮักบ่
โอ้ยยาแล้วบ่ปากแล้วบัด
อืม
เห็นเห็นเรื่อยเห็นหยังสิบ่เว้าก่อนบัด
ช่าง
เนาะ
ช่างก็สิบอกให้อันน้องจ้อยไปหาเด็กแข็ง
เนาะ เออ
บ่ไหวครับเอา
เอาเด็กสิแรงทุบเอาโลดติ
เออคนตี
ฮักเห็นบ่
มือจนโพงเนาะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้เห็น
เออเออ
ไปดิ
กระปอนเลยนี่
อืม
โอ้ย คำมานั่งก็เอาแบบที่ช้าเลยครับ คำนั่งกับมื้อนี้พากันแปลงตัวนี้ไว้
อืม
มื้อยังเทยาว
เออแล้วแต่ช่างพูดเพิ่นคอยแปลงให้ได้อันนี้นะ
เดี๋ยวจะสร้างพูดบ่
อ๋อ
เจ้าแปลงให้ได้บ่
ให้ได้แม่น
เอายันว่าเนาะ
เด้เขาก็เห็นนี่ได้ลายยาวมาตืบมาเด้
แต่ว่าเฮาน่ะสิบ่แปลงจนเท่าเดียวได้เฮาน่ะ
<laughs>
เฮ็ดซำนี้ก่อนได้ซอยเอ้ยนะ
เดี๋ยวว่าสิให้พรบ่เวียง
อ่า
อืม
แม่นเฮ็ดบ่เดียวได้เนาะ
ก่อน
<laughs>
เออเอาเบิ่งดูลูกหล่ะเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ลองเบิ่งดูน้องจ้อย
เอาเบิ่งนี่ดาวแต่นี่นะลงไป อันนี้
อืม
อ่ะ
บ่ไหว แม่ มึงเด้อมึงเด้อ
มึงให้พงขาตากันนะ
เออ
อ่ะ
เออ
ตอนนี้แหละคอยก็สิว่าเอาอยู่
บัดเด็ก เด็กสิเรียนจังเอาอยู่เนาะ
มึงกว่า
แม่
โอ้
มึงกว่า มึงกว่าจะเนื้อนทอดค่อยพี่
ฉันเนือนปานรถโลเหยียบอันถนนนี่
สะเทือนเนาะ เออ
<laughs>
แค่นี้
เออแข็งแข็งแข็ง
ยอมได้เฉยยอมได้เอาเอาเชื่อเจ้าได้เชื่อเจ้าได้
แน่ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เออ
ทางนาช่วยได้จิบไข่ช่วยบ่เป็น
<laughs> เออโอ้ นาดีวะ
นาดีเนาะคุณ
ว่านางนาช่วยได้จิบไข่ช่วยบ่เป็นเด้ช่วยเป็นกำลังใจเด้
เออ
นี่ของน้องกี้
เออ ก็คุณเต็มตามเต็มตามเต็มตามน่ะ
อึบ หางมุดบ่ยัก
เห็นบ่
หางหางมุดบ่ยักอยู่พื้นมุดหลายเด้
แม่น แม่นได้หมดน่ะเห็นอยู่
หมดบ่
อืม
เอาปูนที่ปูนเฮาเฮาก่อมันตกนี่เนาะแม่นบ่
ปูนสาบ
ปูนฉาบบ่อ๋อปูนฉาบเนาะ
เพราะว่าเราพูดชาบนาปานนี้บ่เป็น
อ๋อเพิ่นสาบแล้วมันเหี่ยแล้วบ่ได้เก็บบ่ บ่มีคนเก็บขี้ปูนบ่
มันจอยบ่ค่อยเก็บเนาะ มันจอยบ่ค่อยเก็บออกเนาะมันก็เลยบ่นา
<laughs> ว่าน้องจ้อยว่าเจ้าเก็บเจ้าหยังแน่มันก็บ่ค่อยนั่นมันนะ
ขอแรงเชียร์แรงใจพ่อแม่ เอฟ ซี หน่อยเด้
อ๋อ
อจักหน่อยเด้อ
อ๋อสู้ๆสู้ๆอ่
สู้ๆ
โอ้
า
ย
อ่ะพี่น้องเนาะ
มือโพงเลยพ่อแม่
เอาได้
มานี่แหละผมเองก็จะได้ขอจบลงไว้ก่อนพบกันใน
เอฟ ซีเอ้ย
อ่ามีแต่ว่า
คลิปต่อไปพี่น้องเนาะ
แล้วนี่
คลิปนี้ก็
มาตอนแรงเดี๋ยวแน่นอนเด้อ
ให้ไว้จิตเพิ่นอัปเดตต่อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะ
บ่แน่นอนอยู่ดิ แน่นอนอยู่บ่ล่ะ ว่าไปช่วยน้องเขาเจ้า
ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ